ส่องเต็มๆเครื่องบินส่วนตัวเต็มๆเครื่องบินส่วนตัวของลิซ่า BLACKPINK ตามนามความฝันนะคะลิซ่า BLACKPINK เมื่อมีโอกาสได้ไปสวิตทั่วประเทศคอนเสิร์ตนั่นเอง เจ้าตัวก็เลยถือโอกาสเจ้าการสะดวกในการสักหน่อยตัวจิ๋วนั่นเอง ซึ่งพอลิซ่าก็ได้ไปเจอกับได้ดูและมีความสุขและสดใสมากๆค่ะ โดยเธอเองก็ไม่พลาดที่จะนำภาพมาสวยๆมาฝากให้แฟนๆ โดยก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวก็มีแคปชั่นว่า คิดรอของคนจิกู ซึ่งก็หลังจากนั้นแฟนต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีด้วย เพราะว่าตัวเองก็ได้เจ้าตัวสะดวกการสมใจแล้วนะคะ และซึ่งเจ้าตัวก็ในการสะดวกในการเป็นส่วนตัวที่ของลิซ่า BLACKPINK อยากจะเจอ อยากจะเห็นว่าอยากจะใกล้ชิดนั่นเอง แต่ก็เรียกได้ว่าลมใจเจ้าตัวนั่นเองจริงๆค่ะ เพราะว่าลิซ่านั้นดูเหมือนมีความสุขในใกล้ชิดกับเจ้าตัวอวดในการหน่อยนะคะ แบบสดใสสุดๆเลยค่ะ เหมือนว่าเจ้าตัวนั้นสะดวกก็จะรู้ว่าและถ้าถ่ายรูปกับซุปตาตาระดับโลกแล้ว แต่เพราะว่าความอวดนะก็ยังยิ้มอยู่สู้แถมมองลองกันและเรียนรู้กันอีกด้วยนะคะ ง่ายๆโดยในการเดินทางครั้งนี้ลิซ่าก็เดินไปหาเจ้าตัวสะดวกในการโพสต์เครื่องบินเล็กๆส่วนตัวอีกนั่นเอง